สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมสีดำนะครับของ Samsung Galaxy A23 นะฮะ ตอนที่ผมรีวิวไปเนี่ยจะเป็นตัวสีฟ้านะครับหรือว่าสี blue นั่นเอง แล้วช่องอื่นๆเนี่ยที่รีวิวไปก็จะมีสี blue นะครับ แล้วก็จะเป็นสีพีชเนาะ จะเป็นสีส้มอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะรู้ว่าสีดำเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สีสันของเขาเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องพามาดูสีดำกันหน่อยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบสีหวานๆอะไรแบบนี้เนาะ เปิดกล่องออกมานะครับ ภายในกล่องเล็กเนี่ยจะไม่มีอะไรนะ จะมีเฉพาะคู่มือการใช้งานเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเจอกับตัว Samsung Galaxy A23 นะครับ ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับมาให้เรานะ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ หรือว่าสาย USB นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นพอร์ต Type C นะครับ จะเป็นแบบ A to C นะ มาดูกันที่สีสันของตัวเครื่องกันหน่อย และนี่ก็คือสีดำนะครับ นี่สี black นะครับ จะเป็นงานลักษณะหลังเงานะครับทุกคน เงาแบบวิบวับ เงาแบบมันวาวเลยนะ เวลาโดนแสงเนี่ยก็สะท้อนแสงได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับ การดีไซน์จะเหมือนกันเลยกับตัว Samsung Galaxy A53 รุ่น 5G นะครับ เพียงแต่ว่าตัว A53 5G เนี่ยจะเป็นงานด้านใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นงานหลังเงานะครับ เงาแบบมันวาวเลยทุกคน มาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ เริ่มจากด้านล่างตัวเครื่องนะฮะ ฝั่งซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จให้เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยลำโพง ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะครับ ด้านบนจะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนไมค์ใช้งานด้วยนะครับสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะ สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้ การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity V Display นะครับ ขนาดของหน้าจอ 6.6 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้คือดีมากๆนะครับ จะอยู่ที่ 90 Hz เนาะ คลิปนี้คงจะไม่ได้มารีวิวซ้ำนะครับ ถ้าใครอยากจะดูคลิปพรีวิวแกะกล่อง อยากจะดูว่าอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มามีอะไรกันบ้างเนี่ย เพื่อนๆสามารถคลิกดูใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ส่วนใครที่อยากจะดูรีวิวเต็มนะครับ ดูว่าการใช้งานเป็นยังไง กล้องสวยหรือเปล่า เล่นเกมลื่นไหม สามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง 2 คลิปเลยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจสินค้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ทั้ง Lazada และ Shopee นะครับ เป็นยังไงบ้างสีดำโดนใจกันหรือเปล่า โดยส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้ชายใช้นะครับไม่ชอบสีหวานๆสีดำตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเรียบหรูดูดีนี่นะฮะมันวาวมากๆเลยถ้าใครไม่กด subscribe นะครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านช่วยกด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ